สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ LOVENIN Live นะคืนวันอังคารแบบนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวข่าวสารในวงการ Nintendo สำหรับคืนนี้นะพบกันกับผมลูกกี้คุณเต้แล้วก็ลุงปอครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ดีครับ
วันนี้ก็หายไปหนึ่งคนนะครับคุณบูจังนะครับติดภารกิจที่บ้านนะครับก็เลยขอลานะครับก็
ใช่
ช่วงวีคนี้รายการต่างๆที่เคยมีคุณบูจังก็จะ เรียกว่าไงอ่ะจะ งดไปก่อนนะครับก็อย่างเช่น
มี
Week to Week ก็รายการเดียวปะ
รายการเดียวแล้วผมก็ลองคิดพี่การหาพี่อยู่มันมีเยอะขนาดไหนเหรอพี่รายการบูจังอ่ะ
อ๋อจริงๆตอนแรกบูจังก็มีของวันอังคารนะที่บูจังหายไป
ก็ รายการไลฟ์
ใช่
แล้วก็ ตอนแรกเนี่ย ผมกับบูจังนัดจะอัดพอดแคสต์กัน ก็เลยอันนี้ก็เลยยกเลิกไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีเยอะกว่านั้นเนี่ยเพิ่งนึกออก
อ๋ออ๋อนึกได้แล้วที่มีเยอะกว่านั้นเพราะว่าวันพฤหัสแต่ความจริงนัดบูจังไว้ว่าจะมา First Impression ด้วยกัน
First Impression อ๋อใช
อ่า
่
ใช่
First Impression Splatoon นะครับ
ใช่
ก็วันพฤหัส
Week to Week เลื่อนนะครับอาทิตย์นี้
Week to Week ก็เป็นวันศุกร์จริงๆวันศุกร์มา 3-4 วีคแล้วล่ะก็เขาน่าจะชินแล้วมั้งแฟนๆรายการ <laughs>
สุกเลยกันนักหนา
นะครับอ่ะก็ <coughs> ก่อนจะถึง First Impression วันพฤหัสนี้นะครับซึ่งถ้าใครกด ญี่ปุ่นนะครับก็จะเล่นได้ตอน 4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
นะครับคงไม่มีใครไปกดออสมั้งใช่ไหมเต้
เฮ้ยผมกดตั๋วญี่ปุ่นไปแล้ว
อ๋อโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดใครไปกดออสนะครับก็เล่นได้ 3 ทุ่มก็เร็วกว่าชั่วโมงนึงนะครับแต่ราคาแพงกว่าประมาณแบบ 300-400 อ่ะ
ความจริงอ่ะมันมีตั๋วอยู่แล้วด้วยไงไม่เครียดเรื่องนั้นด้วย
นะครับ <laughs> ก็
เพราะตั๋วผมซื้อไว้สี่ใบ <laughs> ไม่หมดเลยเนี่ย
<coughs> มันแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะก็เลยไม่เยอะไงแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่มันปรับไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ Daylight อ่ะ
เอไล
ออสมันจะเล่นได้ 2 ทุ่มนะถ้าอันนั้น2ชั่วโมงอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันแบบ นานหน่อย นะครับแต่ในชั่วโมงนึงก็แป๊บๆก็หมดละชั่วโมงไปเล่นอะไรก็แก๊กนะครับก็ได้เวลาเล่นแล้วนะครับก็เลยไปกดญี่ปุ่นดีกว่าแล้วก็ตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นนะลงเยอะนะครับตอนนี้ตอนแรกมัน 2,600 กว่าๆตอนนี้ไม่ถึง 2,600 แล้ว นะครับ 2,570 กว่าๆมั้ง นะครับอันนี้คือราคาตั๋วนะครับที่เป็นแพ็กเกจได้2เกม นะครับผมก็ไป
โปเกมอนพี่กดตั๋วญี่ปุ่นหรือตั๋วออส
น่าจะญี่ปุ่นนะ
โอ้มันตอนมาสองทุ่มมันนะ
ไม่เป็นไรครับมันปรับแล้วเหรอไม่ใช่ยังไม่ปรับเหรอ
ใช่พฤศจิกาปรับแล้วครับพฤศจิกาปรับแล้ว
อ๋อช่างมันเถอะผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะถ้า First Impression เต้ก็ต้องรออยู่ดีอะ
แล้วบาโยพี่กด ไม่บาโยพี่กดที่ไหน
ไบโยก็ญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ๋อบา
คงญี่ปุ่นหมดแหละ
พี่ซื้อญี่ปุ่นกี่ใบวะเนี่ย
ซื้อไป8ใบ
เพราะบาโยก็สองทุ่มแล้วครับ
หยอก <laughs> หยอก อ่ะ
บาโยวันที่เท่าไหร่นะ
ไบโยวันที่ 20 20เท่าไหร่วะ28มั้ง
28 ตุลาใช่ไหม
ใช่
อ่ะปรับ Daylight แล้วครับตรงนั้น
อ๋อไม่เป็นไรไม่รีบยังไม่ใช่เกมที่รีบมากถ้าเป็นเซลดานี่ก็น่าจะอกแตกตายอ่ะชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ยอม แต่ถ้าเป็นบาโยเป็นโปเกมอนเป็น Splatoon อะไรเงี้ยก็ยังพอได้มีเกมที่จะไม่ไหวก็คือพวกเซลดา เซโน
Metroid Prime
มาริโอเมโทรยอันเนี้ยคือแบบชั่วโมงหนึ่งก็ยอมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยพี่ปล่อยไปเลยชั่วโมงนึงอ่ะเออรอมากี่ปี
ทำไมอ่ะ
เออ
แล้ว
มาหลายปีแล้วใช่
เออ
ไม่ถึงอะไรเมโทรยอ่ะ
แค่ชั่วโมงเดียว
ใช่
ไม่ได้ <laughs> ก็รอมาหลายปีนี่แหละก็เลยแบบจะไม่รอแล้ว
รอมานานรออีกแป๊บนึงไม่เป็นไรหรอกพี่
เอ้ยถ้าเดี๋ยวผมจะไปติดต่อหาทางขอรีวิวจากปู่ให้ได้นะถ้าเป็นเมโทรยเนี่ยเมโทรยพราม <laughs> แต่ว่าต้องรอปีเท่าไหร่นะ2035เหรอ
2077
เอา77เหรอ
ไอ้2035 77นะ Metroid Prime จำไม่ได้
ไม่รู้ว่า2077มันไอ้นี่เปล่า Cyberpunk หรือเปล่า
รู้แต่รู้แค่ว่าไม่มีวันนะพี่
อ๋อครับ อ่ะมาคืนนี้นะครับเราจะมา All About Splatoon 3 กันนะครับผมก็เป็นเกมภาคต่อภาคที่3แล้วนะครับของ ซีรีส์ Shooting นะครับของ Nintendo นะครับที่ภาคแรกเนี่ยก็ เรียกว่าอะไรนะ เริ่มไปตอนสมัยเครื่อง Wii U นะครับซึ่งถึงแม้เครื่องจะไม่ได้เป็นเครื่องที่ขายดีมากแต่ว่าก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับก็เป็นเกมในทีมใหม่นะครับที่ได้รับการปั้นนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลักดันโดยป๋าชิเกรุนะครับคือก่อนหน้านั้นประมาณปี2ปีชิเกรุเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะทำเกมแนว shooting เป็นของสไตล์แบบ Nintendo นะครับก็ตอนนั้นก็เลยอาจจะสงสัยกันอยู่ว่าจะเป็นเกมแนวไหนเพราะว่าคือเขาเห็นแบบ Call of Duty Battlefield แล้วก็เกมอื่นๆเนี่ยมันมี เรียกว่าไงมันมี potential แล้วก็มีการตอบรับจากแฟนๆ ค่อนข้างหลากหลายกลุ่มนะครับแต่ว่าพอจะเป็นทำเป็นของ Nintendo เนี่ยจะเป็นแนวแบบยิงกันไส้แตกอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ใช่เรื่องไง พอสุดท้ายก็เปิดตัวมาเป็น Splatoon นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเดิมทีจะทำเป็นธีม เป็นตัวละครในมาริโอ
โอ้
ใช่นะครับแล้วก็ทำไปทำมารู้สึกว่าให้มันเป็น IP ใหม่ไปเลยดีกว่า นะครับก็เกิดเป็นตระกูลอิงลิงจาก Splatoon ก็
อ่านก่อนแล้วพี่
ไม่ได้ มันก็เป็นอยู่ในนี่แหละในมาริโอแหละ ซึ่งก็ ใช้มุมมองเป็นแบบ third person นะครับแล้วก็ เป็นยิงสีแทนนะครับแล้วก็นอกจากจะยิงกันแตกแล้วเนี่ยก็เพิ่ม หลักการในการแบบเอาชนะจริงๆเนี่ยอยู่ที่การทาสีพื้น นะครับก็เกิดเป็นกิมมิคเป็นลูกเล่นเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่มานะครับแล้วก็มีอีเวนต์ออกมารองรับตลอด อย่างน้อยก็ปี2ปี ในหลังจากที่เกมออกนะครับก็ถือได้ว่า มีความต่อเนื่องมีเกมแบบให้เล่นแล้วก็ไม่ได้จบเลยมี last song มีอัปเดตมีปรับ balance มีอาวุธมีปรับ stage อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะมากมี stage เพิ่มด้วย แล้วก็ ออกภาค2มานะครับบน Switch ซึ่ง ก็ได้รับการตอบรับดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนแรกบน Wii U เนี่ยด้วยความที่ install base hardware เนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะก็เลยยอดขายอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับพอออกภาค2เนี่ยก็ออกในปีแรกที่เครื่องออกเลยนะครับผมในปี 2017คืออันนี้ผลตอบรับคือดีแบบดีมากยิ่งกว่าเดิมถึงขั้นทำให้ ชาวญี่ปุ่นนะครับที่เราเรียกว่าเอเลี่ยนเนี่ยก็ยอมกดซื้อเครื่องมากันในช่วง Day 1 เพื่อที่จะมาเล่นตัว Beta Test ที่ชื่อว่า อะไรนะ ไฟ
ไฟเทสปะ
เฟส
Fire Test
เทสไฟ
พีอา
Test Fire นะครับผมซึ่งก็ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีมากขนาดนี้นะครับเอาจริงๆจนถึงทุกวันนี้Splatoon 1นะครับก็ยังมีคนเข้าไปเล่นอยู่นะถึงแม้จะอาจจะยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ2ก็ยังมีคนเข้าไปเล่นอยู่เยอะมากเหมือนกันหาห้องไม่นาน นะครับคิดว่าเดี๋ยวภาค3ออกเนี่ยก็อาจจะค่อยๆลดจำนวนคนเล่นของภาคเก่าๆลง นะครับ ภาค2นะครับก็เพิ่มโหมดที่เป็นให้รวมตัวกันกับเพื่อนนะไปร่วมสู้กันในอย่างเช่นSalmon Run นะครับแล้วก็เพิ่มโหมด special ต่างๆเพิ่มโหมด rank โหมดอะไรงี้ นะครับให้รู้สึกว่าเกมมีความ พัฒนา มากไปยิ่งขึ้นกว่าเดิมคือ core หลักของเกมอ่ะคือยังเหมือนเดิมคือ เน้นยิงถมสีในโหมดที่ชื่อว่า Turf War นะครับแต่ว่าก็มีอาวุธใหม่ๆมีการอาวุธบางอันที่ตัดออกไปหรือว่า เอาอาวุธ return จากภาคหนึ่งบางอันเนี่ยกลับมานะครับแล้วก็ เพิ่มด่านใหม่มีเอาด่านเก่ากลับมาด้วยแล้วก็มีโหมดเนื้อเรื่องเป็นของตัวเอง นะครับ Splatoon เนี่ยก็เป็นเกมสไตล์ Nintendo เลยครับคือที่เป็นคือดูเหมือนเป็นเกมใสๆน่ารักน่ารักยิงหมึกกันอะไรเงี้ยไม่มีอะไรแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้าง dark นะเพราะว่า Splatoon เนี่ยมันเป็น โลกแบบ post-apocalypse ก็คือเป็นโลกหลังล่มสลายหลังจากที่มนุษย์เนี่ยได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับก็เกิดเป็น Inkling นะครับก็คือเป็นปลาหมึกนะครับแล้วก็สัตว์น้ำบางชนิดนะครับที่อยู่มาในยุคนี้นะแล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกจะเป็นแค่สิ่งเดียวที่มีอยู่ในโลกนี้ก็คือแมว นะ
แมว
ครับ มัน หมีมันมีตัวเปล่าวะ ใน Salmon Run อะ
มันมี ภาค มันมีในภาคใหม่ที่เป็นในเนี่ยที่เป็น ไอ้ ไอ้นี่ปะไอ้ในเรื่องอ่ะ ไอ้ที่โดนแล้วเป็นคนๆนั่นเกี่ยวปะ
อันนั้นยังไม่รู้มันบอกว่าเป็นกลายพันธุ์
ยังไม่รู้เออมันต้องเป็นเนื้อเรื่องของภาคเนี้ย
เดี๋ยว ใช่ไม่ได้เรื่องของ ภาคนี้เดี๋ยว
Return of the Mammal
ใช่เดี๋ยวจะพูดแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าหมีกิสลี่ใน Salmon Run มันโชว์ตัวหรือเปล่าว่ามันมีแค่เสียงอะ
แซลมอนใช่ไหม
จำไม่ได้ว่ามันมีตัวไหม อาจจะถ้ามีก็นับมันเป็นหนึ่งใน Mammalian ด้วยแล้วกัน นะครับใช่ไหมหมีเลี้ยงลูกด้วยนมเปล่าวะ ออกลูกเป็นตัวใช่แต่
ใช่ใช่ดิ
โอเคไม่ชัวร์เรื่องนี้ <laughs> นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดนะครับของภาค3กันนะครับว่ามันมีอะไรใหม่บ้างข้อมูลที่ควรรู้แล้วก็สิ่งที่มันเอากลับมาจากภาคเก่าข้อมูลโหมดต่างๆเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพูดกันในAll About Splatoon 3 กันในคืนนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับทักทายกันก่อนนะครับผมสวัสดีคุณโจจินดารัตน์นะฮะสวัสดีคุณสมยศสวัสดีคุณปวีนสวัสดีคุณอ่านว่าอะไรครับปีโป้ติดก้อหรือเปล่านะครับผม สวัสดีคุณสิทธิเดชนะครับคุณน้องวรพงศ์คุณอมรคุณบุ๋มบิ๋ม ลุงแบทบอกว่ายังไม่ได้แลกตั๋วเลย อย่าช้าเราอะเกมจะออกแล้ว แบทบอกว่าโปเกมอนกดตั๋วญี่ปุ่นสิครับ มันก็เหมือนกันเหรอปะเพราะว่ามันอีเวนต์มันก็ไม่ได้ทำผ่านในเกมปะมันก็ทำผ่านในเว็บเฉยๆใช่ไหม
แท่นช้า
สวัสดีคุณนิโรธครับคุณนิโรธบอกว่า28ตุลาอันนี้น่าจะหมายถึงไบโอ 3สวัสดีคุณเล็กครับบอกว่าไบโอยอมเสพหน้าตาป้าแว่นไม่ใช่แนวไปเสพหนุ่มๆ
อ่าบาโย
DMC ดีกว่าเดี๋ยว ไม่ได้ถามว่าแล้วมีโลมากับวานปะครับมีโลมานะภาคเนี้ยแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันเป็น
ที่
ฉลามอ่ะ
มีจานดาวานพี่
ที่พุ่งใส่อ่ะมันคือตัวอะไร
ไอเซอร์ไททันที่โผล่มาแล้วอ่ะคืออ๋ออ๋อโทษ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 
ใช่หมายถึงอาติ
ผมไปพูดโปเกมอน
มัน ไม่ใช่โปเกมอนพูดถึงปลาตูน <laughs> มัน ผมเรียกว่าน้องโลมานะแต่เหมือนในนั้นก็เรียกว่าโลมาไม่แน่ใจว่ามันเป็นโลมาหรือหลาม
โลมาโลมาก็เลี้ยงลูกด้วยนม
ใช่แต่ฉลาม
เหมือนกัน แต่ฉลามมันไม่เลี้ยงลูกด้วยนม
ไม่ใช่นะ
อืม
ฉลามมาไม่ใช่
ฉลามเลี้ยงลูกด้วยเนื้อ
เอาเป็นว่าไม่โลมาก็หลามอ่ะ
เป็นวาฬเพชฌฆาตเปล่า
ไม่น่าใช่
ก็โลมาเราไปห้าก็โลมา
คุณลุงแบทบอกว่ามีขนเปอร์เซ็นต์ก็ใช่แล้วครับตระกูลเลี้ยงลูกด้วยนม
วาฬเว้ยวาฬเพชฌฆาตลงมาแหละ
คือมันเป็น
เอ๊ะมันเป็นตระกูลโลมาไม่เหรอ
วาฬโว้ย
มันไม่ใช่คาดอ่ะมันไม่ใช่วาฬ มันไปทางโลมา
นี่พูดเรื่องอะไรพูดเรื่องไอ้เนี่ยไอ
วาฬเพชฌฆาตอ่ะมันไม่ใช่วาฬ
้ วานเพชฌฆาตเหรอ
เออ วาฬเพชฌฆาตเป็นโลมา
เป็นวาฬ
ไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> แบทบอกว่ามีขนเป็นเส้นก็ใช่แล้วครับตระกูลเลี้ยงลูกด้วยนม คือไอตัวเป็นขนน่ะมันเป็นออกโทลิงอะครับมันเป็น
แค่ขี้เกียจก็มีแล้วครับ
ตัวเป็นขนใช่ไหม
เออ
คนมันเลี้ยงลูกด้วยนมอยู่แล้วไหม <laughs> สวัสดีคุณมงคลนะครับสวัสดีคุณป้าเอิร์ธนะครับสวัสดีคุณสิทธิชัยคุณคริสติน
เต้มันเงียบมันไปหาแน่เลยว่าวานเป็น
หาข้อมูล
โลมา
วานเป็นโลมาครับอยู่ในวงดอลฟินครับ
บอกว่าช่างมันเถอะนี่ก็ไม่จบ
น้องมันเป็นคนแบบนี้แหละ
<laughs> ลุงแบทบอกว่าฉลามเป็นปลากระดูกอ่อน ออก้าเป็นตระกูลโลมาเข้าข้างแอตเต้
ใช่
ออก้าที่อยู่ในกันดั้มอะเหรอ
ออก้าที่ประกาศผลรางวัลหนังอะนะ
นั่นออสการ์
นั่นนักมวย
เรื่อง ออก้าเป็นโลมาผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าผมล้อเพื่อนบ่อย
ทำไม
เออเพื่อนผมเป็นวานไงเพื่อนชื่อวาน
มันชื่อวาน
ล้อมันว่ามันใช่มันเป็น เออผมล้อมันว่าเป็นโลมาบ่อย
แต่วานไม่ใช่โลมานะ
วานออก้าไงมันเล่นวานออก้าไงชื่อมันเล่นออก้า
อ๋อ จ้ะ
เขาไม่ได้เรียกวานออก้าเขาเรียกคิลเลอร์วานออก้าก็ออก้า
มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ต่างสิวะ
คุณฮันพลบอกว่าโลมาหรือปลาวานไม่รู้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  สวัสดีคุณนาริสนะครับผม อ่ะมานะครับ เราเริ่ม All About กันเลยนะครับก็ หลังจากที่โอวิวไปแล้วนะครับก็คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นกันหมดแล้วล่ะในส่วนของ gameplay การเล่นอะไรอย่างนี้นะครับอย่างที่พูดไปว่า Splatoon มันเป็นเกมแนว Third Person Shooting นะครับก็มีทั้งหมวดเนื้อเรื่องมีทั้งPVP มีทั้ง Co-op แล้วก็ภาคนี้เพิ่มมาก็คือมี Card Battle หมดยัง หมดที่เราจะได้เล่นใน Splatoon ประมาณนี้ หมดแล้วล่ะปกติมันมีแค่3ก็คือมีเป็นแคมเปญมี PVP PVP นี่คือเป็น 4v4 นะครับก็คือเป็นทีม แล้วก็มี Co-op ที่เพิ่มมาในภาค2แล้วก็ภาค3ก็ยังมีก็คือ Salmon Run นะครับส่วนอันนี้มันใหม่ที่เพิ่มมาก็คือ Table Turf เป็นการ์ด Battle เป็น 1v1 นะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าจะไป spectate ได้เปล่าถ้า spectate ได้นี่น่าจะสนุกเพราะว่ามันมีล็อบบี้ ในตอนที่เราเข้าไปเล่น Splatfest World Premiere ด้วย
เข้าไปเล่นการ์ดอย่างเดียว
ถ้าเข้าไปเล่นเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์อะถ้าเพื่อนไปนั่งดูได้แบบนัดกันเข้าล็อบบี้อะแล้วก็ไปนั่งเล่นกันในนั้น
ไม่หมายถึงสเปกเตตหน้าเข้าไปเล่นการ์ดอย่างเดียว ไม่ถมสีแล้วเลิก
เดี๋ยว <laughs> อ่ะ
เจอกันเถอะ
ก็ในส่วนของการพัฒนาในภาค3เนี่ยก็ในตอนปี 2019 เนี่ย นะครับป๋าเขายังบอกว่ายังง่วนกับการทำอัปเดตกับเกม Octo อยู่เลยนะครับก็เลยคิดว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะพัฒนาไปหลังจากนั้นหรือไม่ก็อาจจะทำไป พร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคือด้วยความที่ตอนหลังเนี่ย ทีมพัฒนาของ Nintendo เนี่ยเขา reorganize ไปจนแบบ เราไม่รู้แล้วทีมไหนทำอะไรยังไง เอาซอสใช้ทีมในสังกัดมาทำอะไรเงี้ยคือเยอะมาก ก็เลยไม่รู้ว่า ใครเป็นใครแล้วนะครับ บิดาของ Splatoon นะครับชื่อว่า ฮิซาชิ นากามิโนกามินะครับที่เราจะเห็นว่าเขาชอบมาทำมือเป็นท่าเป็นเลขภาคตอนภาค2ตอนภาค3ก็มาทำท่าอะไรเงี้ยนะครับ ที่แกชอบใส่ชุดเป็นเสื้อกลาว แล้วก็ทำมือในงานเปิดต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนเป็นสไตล์ของแกไปแล้ว นะครับผมก็ ตอน Direct นะครับต้นปี 2021 นะครับก็มีการเปิดตัว Splatoon 3เรียบร้อยตอนนั้นยังไม่ค่อยมีอะไรนะก็ตอนแรกนึกว่าจะเป็น Open World เหมือนที่ลือกันว่าจะทำเป็น Splatoon แบบ Battle Royale ตอนนั้นคือแบบคาดหวังมากโอ้โหเปิดมาเป็นแบบฉากกว้างๆนู่นนี่นั่นที่ไหนได้ก็เป็นแค่ฉาก
ตัวเฉย
ตอนที่เป็น tutorial อ่ะ
อืม
ซึ่งใน Splatfest World Premiere เราก็ได้เห็นกันเหมือนกันฉากนั้น เป็นแบบค่อยๆสร้างตัวแล้วก็ tutorial สอนก่อนที่จะนั่งรถไฟเข้าไปในเมือง
อิงโทโพลิเอ้ยเมืองนี้ชื่ออะไรนะ
เมืองนี้ชื่อว่าเดี๋ยวนะ ถ้าโลกอ่ะทั้งเกมอ่ะชื่อว่า Splatland แต่ถ้าเมืองอ่ะที่เราเข้าไปอยู่อ่ะจะชื่อว่า Splatville ครับ
เมื่อกี้เกือบประจำอิงโทโพลิส
ไม่ใช่อันนั้นภาค2
ภาคสอง
ก็อ่ะแล้วก็พอในปีเดียวกันครับ Direct ช่วงเดือนกันยานะครับก็เปิดเผยรายละเอียดพวก อาวุธด่านเพลงหมวดเนื้อเรื่องต่างๆ ก็หลังจากที่ skip ในช่วงของE3 นะครับก็ไปเปิดในช่วงของปลายปีแทนนะครับแล้วก็ถัดมานะครับในปีนี้นะครับ Direct ก่อนที่จะมี Direct ต้นปีนะครับผมก็ Twitter ของ Official เนี่ยก็มีทวิตบอกใบ้ว่าเกมเนี่ยจะขายในปี 2022 นะแล้วก็พอ มันมีมังงะด้วยนะครับในส่วนของ Splatoon นะครับผมก็มีมังงะที่พูดถึงว่า Agent 3เนี่ย Agent 3นะครับจะมีการเดินทางไป Splatville เนี่ยก็คือเป็นชื่อแผนที่ใน เป็นชื่อเมืองในภาคนี้อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็พอ Direct ของเดือนกุมภานะครับต้นปีนะครับที่ผ่านมานะครับก็เปิดเผยโหมด Salmon Run Next Wave ซึ่งเอามาแต่ Salmon Run เลยล้วนๆเลยนะครับซึ่งก็เราก็รู้สึกว่าทำไมเกมมันไม่เปิดเผยรายละเอียดที่ทำให้เราแบบรู้สึกตื่นเต้นเลยอ่ะเพราะ Salmon Run มันก็เหมือนแบบเพิ่มฉากเพิ่มบอสเพิ่มอะไรเงี้ยเฉยๆอ่ะตอนนั้นก็เลยแบบเหมือนก่อยๆไป นะครับแล้วก็พอ ช่วงนั้นเนี่ยก็มีการประกาศเปลี่ยนวันขาย Xeno 3นะครับจากเดิมที่ว่าจะขายกันยานะครับเปลี่ยนมาเป็น ปลายเดือนกรกฎาแทน นะครับผมแล้วก็ Splatoon ก็มีการปล่อยคลิปนะครับเป็น full match แบบ Turf War นะครับแล้วก็ท้ายคลิปก็เปิดเผยว่าจะขายวันที่9กันยา นะครับก็กลายเป็นว่า น่าจะสลับวันกันนะครับระหว่าง Splatoon 3กับ Xeno 3ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงว่า สลับกันทำไมมีเหตุผลอะไรเกมไหนเลื่อนเข้าเกมไหนเลื่อนออกก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าสลับกันก็ดีนะเพราะว่า
มันพอเครื่องติดเปล่า อาจจะมีปัญหาที่ไลน์ผลิตเครื่องติด
ไปถึงของ Splatoon OLED ใช่ไหม
เครื่องมันก็ขายก่อนนะ
ใช่ เออ
แต่มันขายก่อนแค่อาทิตย์2อาทิตย์อะไม่น่า
อ่า หมายถึงว่ามันอาจจะขายตอนแรกไม่ทันอะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อาจจะมีอุบิเหตุก็เลยเลื่อนไปก่อน
หมายถึง Splatoon ใช่ไหม
อ่า
ใช่
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าจริงๆ Splatoon มันเป็นเกมที่น่าจะขายช่วงซัมเมอร์ซึ่งเดือนกรกฎาเนี่ยมันดูเหมาะสมมากกว่า
ไม่พี่เขามาขายกันยาเพราะอะไรหรือว่า
ครับ
NSO หมดพอดี
อ๋อ
อ๋อแต่คนไปต่อ
ถึงกับ
NSO พัดกันเต็มเลยนะ
<laughs> ก็คือ
แต่ว่าคนไม่ต่อไง
จะเอายอดคนเข้า NSO ถึงขนาดต้องยอนสลับเลื่อนวันขายงี้เลยเหรอ ทุ่มทุนมาก
ไม่แต่ เอาจริงผมรู้สึกโอเคกับการที่มันสลับนะเพราะว่าทำให้เราสามารถเล่นเกมได้เลยได้เต็มที่อ่ะ
ก็ใช่เพราะว่าถ้าเป็น
ก็โอเคแหละ
ใช่
เพราะถ้ามันมาปลายปีเราจะแบบรับมือไม่ไหวไง
เพราะ ถ้าสมมติ Splatoon มาก่อนแล้ว Xeno ไปต่อท้ายอ่ะ แต่ตอนเราก็เข้า Splatoon อยู่อะแต่ Xeno เราก็ต้องเล่นมันจะทำให้ Splatoon มันไม่ได้เข้าไง
ไม่หรอกคือถ้าสมมติ Xeno มาออกวันสมมติเป็นวันเดียวกันเนี่ย9เดือน9เนี่ย ก็ เกมมันออกเยอะไง
จบ Xeno ก็ต่อยาวอ่ะ
อาจจะจบไม่ทันด้วยหรือเปล่า Xeno อาจจะไม่ได้แบบเล่นแบบละเลียด นะครับตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ เหตุผลที่แท้จริง นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกไม่ได้มีการพูดอะไรเลย อ่ะแล้วก็ วันที่10สิงหา เดือนที่แล้วนะครับผมก็มี Direct ของ Splatoon 3นะครับมีรายละเอียดใหม่เพียบนะครับแล้วก็มีการเปิดตัว Splatfest World Premiere ให้ได้ลองเล่นกันนะครับซึ่งก็ได้ลองเล่นกันไปแล้วนะครับผมก็ที่เราก็ได้เคยรีวิวนู่นนี่นั่นกันไป นะครับผม อ่ะต่อไปเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับหลายคนผมเชื่อว่า อาจจะเคยเล่นโหมดเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าคงไม่รู้ว่าเกมมันมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้าง ลึกซึ้ง เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เล่ามาตรงๆเท่านั้นเองมันเล่าผ่าน เป็นสมุดภาพมีรอเล่าให้ฟังมีเป็นเว็บไซต์ของเขาไอตัว ใช้ชื่ออะไรนะอะไรอะไรแลบ
ไอ้ Research Lab
Research Lab
เป็น Research Lab
ใช่ใช่นะครับก็จะเล่าผ่านกันทางนู้นแทนนะครับผม
Space Research Lab เขามีรอเล่าให้ฟังไงพี่ผมก็รอพี่เล่าให้ฟังเหมือนกัน
ภาค2นะถ้าจำไม่ผิดเคยทำสรุปเอาไว้นะครับแต่ว่าอย่าถามนะว่าอยู่ไหนเพราะว่า Facebook หายากมาก
ทำใหม่ทำใหม่พี่ทำใหม่
ก่อนคือวันนี้ก่อนที่เตรียมข้อมูลของ ภาคนี้ผมไปหาแบบนานมาก หาไม่เจอนะครับไม่รู้จะ search จากอะไรคือ search จากตัว ไอเนี้ย Creator Studio อ่ะ ที่มันเปลี่ยนชื่อเป็น Meta Business
อยู่
Suite อะไรของมันนะ ไม่หาไม่เจอครับแล้วก็ search Google ก็ไม่เจอก็เลยโอ้โหมันอยู่ไหนวะเนี่ย จะไปดูซะหน่อยว่าคือตอนนั้นเขียนสรุปไว้ถึงช่วงไหนเพราะว่าคือ ตัวในเกมอ่ะอย่างตัว Splatfest เนี่ยก็มีเนื้อเรื่องแทรกอยู่ในนั้นเหมือนกัน นะครับเพราะอย่างภาคแรกอ่ะก็ ตอนจบของ Splatfest เนี่ย ก็ เป็นตัวที่เชื่อมโยงในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับตัว Final Phase เนี่ยมันจะให้เลือกระหว่างทีม แมรี่แครี่ นะครับคือซึ่งก็จะส่งผลเกี่ยวกับในเรื่องของ ภาค2ด้วยซึ่งภาค2นี่ก็เหมือนกันนะครับก็จะส่งผลมาถึงภาค3ด้วยนะครับแต่ส่งมายังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก
ไม่ใคร็ชนะนะพี่
อะไรนะ
ใครชนะนะครั้งสุดท้ายอะออเดอร์หรือเคออส
Chaos ชนะ ก็เนื้อเรื่องของโลกของ Splatoon นะครับผมก็มันจะพูดถึงการตอบโต้กันระหว่าง สองเผ่าพันธุ์นะครับที่อยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือ Inkling นะครับที่เป็นปลาหมึกนะครับแล้วก็ Octoling ที่เป็น ใช้คำว่าอะไรภาษาไทยอ่ะก็เป็น หมึกยักษ์
ยักษ์
นะครับก็หลังจากที่โลกเกิดภาวะเรือนกระจกนะครับแล้วก็มนุษย์สูญพันธุ์ไปนะครับแล้วก็ การตอบโต้การต่อสู้เนี่ยของ Inkling Octoling เนี่ยก็จบกันด้วยที่ Inkling เนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของเหตุการณ์100ปีก่อนภาคแรก เนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องภาคแรกเนี่ยเราก็จะได้รับนะบทเป็น agent นะครับที่จะต้องไปหยุดการขโมยพลังงานของเมืองจากพวกเผ่า Octarian เผ่า Octarian ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นตัว เหมือนปลาหมึกยักษ์ที่ตัวสีชมพูชมพูม่วงๆอ่ะ ที่มันตาตัวโตๆตาโปนๆที่มันชอบขึ้นไปอยู่บนแท่น ป้อมปืนอ่ะ นะครับถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องก็จะเจอ นะครับ เรียกว่าอะไรนะ
ผมเรียกว่าพวกหนวดหมึกปะ
นั่นแหละพวกนั้นแหละมันจะมีหนวดเดียวอ่ะแล้วมันจะเป็นแบบหนวดแบบ โค้งๆอ่ะ
มันจะเหมือนพวกทาโกยากิอะไรพวกเนี้ย
เหมือนทาโกยากิที่ทริมหนวดมาเหลือเส้นเดียวอ่ะประมาณนั้นนะ แล้วก็ภาค2เนี่ยเราก็จะได้ไปช่วยแครี่นะครับจากการถูก Octolian เนี่ยล้างสมอง นะครับอันนี้ไม่ spoil หรอกเนาะเพราะว่าในเรื่องมันก็หลายปีแล้ว 5-6 ปีแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องภาค3นะครับอันนี้มีการบอกแล้วนะครับว่าจะเกิดขึ้น1ปีครึ่งหลังภาค2โดยมีชื่อภาคว่า Return of the Mammalians นะครับ Mammalian ก็แปลว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับที่เราเห็นว่าตอนนี้มันมีแมวหรืออาจจะมีหมีนะครับแล้วก็ตัวที่ขี่นั้นถ้ามันเป็นโลมา ก็จะถือว่าโลมาเป็น